ก็ ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะส่วนใหญ่อายุ งานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นโลแต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ ถ้าท่านสนใจรถคันนี้จริงๆนะครับก็อย่าช้าแล้วกันครับของดีๆมันอยู่ไม่นานนะครับก็สามารถติดต่อเจ้าของตัวจริงได้เลยครับรายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับมีชื่อผู้ขายโปรไฟล์อยู่ท่านก็เข้า Facebook แล้วก็ search หาชื่อนั้นแหละครับเจอแน่นอนครับ
Two hours later.
รถยนต์ทุกคันเนี่ยนะถ้าเราดูแลบำรุงรักษามันอย่างดีคำว่าอย่างดีในที่นี้ก็ให้มันได้ตามมาตรฐานของรถทั่วไปนะครับเช่น วิ่งหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐานถ้าท่านไม่รู้ท่านสอบถามช่างดูก็ได้ว่าควรจะเท่าไหร่จดบันทึกเอาไว้นะครับแค่นั้นแหละครับรถมันก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดีรับใช้ท่านไปได้อีกนานเลยแหละ กด sub นะครับกด sub กด sub เลยครับถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับแต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ